จะได้รู้ไงว่าเป็นอ้วนอ่ะเป็นคนอ้วนทำไมต้องมาตอนสร้ารอาหารตลอดเลยสัญญาว่าจะไปยิมะไรนะสัญญาว่าจะไปยิมผมรู้เลยทค่ะพี้ ขาดกี่เราไม่ใช่หรอคะขักใหม่มันหลุดใครบอกไม่ให้หนูไปหัติ๊กเลยนะไม่ได้บอกเลยไม่เคยหรือว่าเออริกาล่าช็อกโกแลตมาแล้วอ <laughs> ะไรจินกหรอไม่ติ๊กหรอไม่ะทำไมมาทางนี้อ่ะ อาทำไมมาทางนี้ไม่ได้อ่ะมไม่รู้ครับไม่รู้เขาบอกผมว่าทำไมมาทางนี้หนูเลยถามว่าวทำไมมาทางนี้ไม่ได้อ่ะนีนชอบไ<น>ม่ได <c oughs> ้ทำไรอมากินครับกินถูกไหมเราเป็นสายกินเราอยู่สวนสนุกค่ะแลเราจะไปเล่นเวลสุั้านอาหารก็ต้องทาน เชื่อวันไหนเนี่ยเอารูเทล่าเป็นแพนเชชค้กช็อกโกแลตหรือว่าเอาแบบอะไรดีไหนน,นนี่แันนี้สั่งไปแล้วไม่ใช่คะใช่สั่งลูเฟล่าไปไม่ใช่คะแต่อันนี้ก็ลูเฟล่าเหมือนกันหนื่อยจะกินหมดทั้งร้านเลยวะคะมาไม่ใช่เนี่ยมาถามว่าสองอันนี้เอาวันไหนดีอันนี้ไม่ได้สั่งนี้ไปแล้วไม่ใช่อยู่สั่อันนี้อันนี้ไม่ดูเยอะไปปะอันนี้ดีกว่าเนาะอ๋ออันนี้ดีกว่าช็อกโกแลตด้วย เขาเมื่อกี้เมื่อกี้เขาสั่งอย่ี้ไปแล้วไงมันมีแพนเค้กอยู่แล้วไง<ม>เปลี่ยนนะสองนี้เนเดียวสองเป็นคุยด,ดีกว่าน,นะคะคืเดียวคือเดียวเนี่ยพี่กอลมาพี่กอลไปเปลี่ยนอาหารนี่ขวดะะัดค่ะระหว่างนูเทลล่ากับแพนเค้ก แพนเค้กลูเทล่าใช่ไหมช็อกโกแลตกับแพนเค้กธรรมดาแล้วก็เป็นแบบจุบนูเทลล่าอันไหนอร่อยกว่ากันทีมมาไม่ได้ตอบคำถามถเลยขอบคุณค่ะนี่หนูขอเสื้อทำไมไม่ได้ขอดเสื้อไม่ได้แค่ทำอย่างนี้เฉยถอดเสื้อ <c oughs> อลอวะโอ้โหหัวหัว ถามเขาก็บอกว่าหนูจะสั่งสองอันเนี่ยระหว่างแบบดูเชลล่าใช่ป่ะอันนึ่งเป็นแพนเค้กทำอะไรอันนึ่งเป็นแพนเค้กช็อกโกแลตบ้านไหนอะไรบ้างไม่มีใครตอบเลยพิมมาวลัยยาพี่ไงเขาบอกแพนเค้กไงฮะไม่มันคือแพนเค้กอยู่แล้วแต่ว่าเออแพนเค้กช็อกโกแลตอันนึงกับแพนเค้กแบบออริจินอลวันหนึ่ะตุณนี้ชื่ออะไรขอบคุณเขาหน่อยไหมไหนน้ำน้ำน้ำคนน้ำคูนจังน้ำคูน คนญี่ปุ่นนะน้ำพุงจัง <laughs> น้ำพุง <laughs> ค,นคนญี่ปุ่นไงน้ำพุงจังอร่อ,อยทั้งสองแพนเค้กช็อกใช่ใช่อ่ะเดือนนูเทลลาหวานนี่คือของหวานหวานนะคะของหวานนะครับ ไม่จริงมากินเมนูโปรดเขาออกกับหมอยพี่กอกินแล้วแต่เด็กๆก็มาช้าไม่ยอมกินของเขาอ่ะไม่ยอมกินลาวุซี่อ๋อลืมไหมฮะลาวิซี่ทำไมเพาไมขาอยากกินแต่ไม่กินลืมฮายพีควัฮพีควัน how are you today ขอบคุณค่ะแล้วนี่ดูน้ำผู้หญิงกับน้ำผู้ชายนะคะวุ้ยมาแล้วมาเลยโอ้ขอบคุณครับโอ้โหโอกีนอ้เลยอ้ราะอ่าเคอ้โหโอ้โหโอ้โหโออ้โหโอันหี้ประอ้โหโอ้โเโอ่โอ้อ้าหโอ้โหโอ้อะโหทอ้ออ้โหโอ้โาโอ้าออ้ออออ้้โออออ้อออ่้อออ้ มันจะหผ่ไหมไม่โผล่ม่โผบอกหนูก็ได้ค่ะอ,อยู่เป็นสองคนค่ะไม่ได้อยู่คนเดียว <c oughs> หหนูโอยนี่วางได้โทรศัพท์โทรศัพท์หนูก็ดีเหมือนกันเนาะเอาไว้ขั้นเป็นแบบไม่ให้โทรศัพท์สะลุดเอาไว้ดังนั่งนี่ครับเฮ้ยมีส้กรอบเบคอนด้วยอ่ะออ เนี่ยมาบ่นนะคะเขาห้ามแล้วนะคะเดี๋ยวค่อยไปยิมกันพี่ก๊องพาไปกินเลยเดี๋ยวพี่ก๊องก็พาไปยิมไม่อย่างนี้คือเขากินนี่ของเสาปกติไอ้หนูเขาจะแบ่งกันคือสั่งเยอะอ่ะโอ้โหทำไรกันก็แต่งนี่น้ำไหนนี่นี่ให้ดูน้ำผู้หญิงกับน้ำผู้ชายค่ะนี่ของผู้หญิงกับผู้ชายหวานว่าของหวานนี่ของน้ำสับปะรดอันนี้น้ำแต่งแต่งแมว แน่นี่พี่กอลไม่ได้ทานอาหารเช้าเลยค่ะบ,บอกจะมาลับงัดต,ตั้งแต่ตอนเที่ยงมารัาหนูตอนกนี่โมงนะตอนนี้กี่โมงตอนนี้กี่โมงอะบ่าสองบสามแน่บ่ายสามครึ่งมาลับหนูตอนสามโมงบอกมารับหนูตั้งแต่เที่ยงดีนะหนูได้เขาต้มแม่ไปอะ่ะ <c oughs> ให้พี่กอลทานก่อนเนาะ เขาไปถึงข้างล่างแล้วค่ะเร,รเราไม่เห็นเมื่อกี้เราเลื่อนขึ้นมาชื่อแล้วอะไรอะคะเจี๊ยบแม่ป้องใช่ป่ะคะเจี๊ยบแม่ป้องอ่านค่ะอ่านแล้วนะเขาต้องกินแบบนี้ด้วยพี่กอล์ฟพี่ขวานสบายดีไหมกันเราจะป่วยวตอนนี้ค่ะพี่กอล์ฟ กินผู้ชายตอน3โมงครึ่งบลาเจ้าไม่ได้เขากินขนมปังไปแล้วคำยังไงมันต้องกินแบบอันพร้อมกันอ่ะคำหนึ่งแปลกเลยนยจริงๆรสเห็ดมากรสหวา ใน,นแบบปะให,ให้แบบให้ฤทธิ์มันแบบพูดขึ้นมาอ,อร่อยมันมันคือแบบเค็มแล้วก็บบหวานอยู่ด้วยกันนะตัวเองอร่อยเขาบอกว่าลูกค้ากินปลาใส่นูเทล่าเนี่ยนะ <c oughs> <c oughs> มันใช่ไหมคะปลาใส่นูเทล่าอันนั้นมันจะยิ่งกว่าท้องเสียงอ่ะเขาบอกปวดหนูทั้งคู่อ่ะ หนูหว่าแฮม,มแฮมอร่อยแฮมอร่อยแฮมาแฮมบ้าวหนูว่าแฮมกล้วยเพากลับบ้าน,นะะได้ไ <c oughs> หมได้ค่ะพกกลับบ้านไหมหรือว่าแฮมกล้วยแพนเค้กไอติมอร่อย,อย <c oughs> <c oughs> ไอติมไอติมเนี่ย <c oughs> <c oughs> นี่มันนี่มันเนยนี่คือไอติมนะครับ ไม่ให้ตีมหรอหนูแต่ว่าไม่้ตีมเอยเหรอใช่มันคือเน้เห็นความสูนยังเมื่เกือวคุยกอคิดถึงไหมป้ะหาไหมคิดถึงเนี่ยครับเนี่ไหมยังตามมาหลอกหลอนทุกวันนี้หลอกหลอนไงไม่ก็ที่ไปคุยงานนีครับอ๋อ ไอเดมูเซราผี่ตรงไหนอ่ะผิดตองไ่นคิดละมาล้าไข่เมูเซราขอโปวดหนูนะเมูเซร่านี่ไอที่เราตองกินเนาะใช่นะที่มันอ้วนมั้ที่กินละอ้วนนะครับเยวไปเข้ายืมมันเนาะเขาไม่เคยบอกให้สั่งเยอะเลยนะตัวเองไม่เคยมีแต่หนูมาสั่ง อากเขาเป็นแบบนี้ก็ต้องมีปัญหาไม่มีของไม่มีอะไรเลยเราทำหน้าตาหวเขึ้นเยอะหวานชาหวานไหมฮะพี่เขาถามว่ากินร้านไหนนนี่เราอยู่ร้านอะไรคะ l e านท o h โฮมริานที่โฮมค่ะ หูยอยุยปุ่นอะอเออเมื่อกี้ที่ขเ<ร>าขาถ่า <c oughs> ยวีดีโอว่ะยาวตื่นตาได้ป่ะเออไม่ใช่ป่ะคะเมือ่อกี้อะไรนะคะเขาเขาอาจจะใส่ญี่ปุ่นไปด้วยเมื่อกี้มีห้องมีห้องนิโมโดแต่มีห้องนิโมโดแตะยงโนแฟนโนมินาอนิอาเอโน ท่านท่านจำไม่ได้ลืมแล้วอ่ะอันนี้ไม่กินไม่กินที่พูดกับอะไรท่านทนที่มีแต่อะไรทุกอย่างอีมัสโดราเอมอนกดโดราเอมอนโดโดโดราเอมอนทาไมให้เขาหยุดพูดหรอใช่เย่ายิเงี๋ยว มาไม่เอาพันแคร์เขาหนูฮะก็เดินหนมีพันเคร์ช็อกโกแลตนี่ละ,ะปะกติมาหั่นร,ะะร้านนี้ทำไมต้องป่อชดด้วยอ่ะปกติมันทานร้านนี้ตื่นบิ๊กเลยอ่ะใช่หชชั่นตอนเช้าเหรอหั่นเช้าฟ้าทำมาครับอันนี้ปลาสั่งให้ด้วยตอนเด็กย,ยินดีครับ หรับองเนาะเลับเรลงไม่ลงเนาะเหลือๆเนาะองกินลยเเข้าปากเข้าปากโช์สกิวญี่ปุ่นครับเขาเรียนอยู่นะเขาไปดีกว่าต้นนะบาย